หุ่นคุณอย่างนี้นี่นึกถึงพี่เจเลย
เจเจตริน
ฝากเลี้ยง
จัดไป วัยรุ่น เอาเอาเอาใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ เอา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 ใจเรามันชักจะยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ
ถ้าทางจะเอาไม่อยู่ถ้าทางจะเอาไม่อยู่ไม่ไม่ถ้าทางจะเอาไม่อยู่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยดูไปดูดิ
เออโทษนะครับลุง
ไปไป
ที่นี่ไม่มีหมอลำนะฮะ
เออส่งส่งเขาหน่อย
ขอโทษครับ
เชิญเชิญเชิญ
อันนี้ ฮิปฮอปวัยรุ่นครับ
อ่ะนุ่งนานนุ่งนานนุ่งนานมา
ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ใช่อย่างนั้นทุกของวานให้เธอเลี้ยง
ไปเลยไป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 ไปไปไปเลยไป อุ้ยหอบอีกแล้ว กำลังร้องสตริง
นี่ไม่รุ่นเหรอเนี่ยดู body ดิ
ฮะ นี่กล้าใช้คำว่า body เหรอ
อะไร
ให้เขาร้องกันก่อนไปลงวัยรุ่น
ผมก็อยากจะร้อง
คุณจะร้องวัยรุ่นเหรอ
โชคเปิดประตูให้เปียกเถอะ
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยกมันไปจำที่ไหนมามีแต่มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
โอ้ยมันได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเปียกครับ
ครับ
ใครๆก็รู้คณะร็อคข้าวปุ้นน่ะก็ต้องมีคนอีสานคนหนึ่งก็พี่เนี่ยพี่คนอีสานใช่ไหมครับ
มันอีสานที่ไหนภาษาอีสานที่ผมเคยพูดนะผมไปเรียนมา ดูดู body
นี่คนอีสานปะเนี่ย
คนอีสานเขาจะมาใส่กางเกงลายอย่างนี้เหรอ
อ่ะอ่ะ
ลองด้วยลองด้วย
เดี๋ยวเวลาก็รวบรัดหน่อยแล้วกันพี่อยากร้องใช่ไหม
ลองลองลอง
เฮ้ยแต่เขาร้องสตริงกันนะ
ผมก็จะสตริงหรือจะเอาฝรั่งหรือจะเอาพวกเพลง
เอาสตริงสตริงแล้วกันวัยรุ่นเขารออยู่ทางบ้านเขาอยากดูอ่ะมามาตรงนี้อ่ะพี่จะร้องเพลงอะไร
ฮะ
จะร้องเพลงอะไร
โต๊ะริม
ดูหน้าเขาแล้วเนี่ยน่าจะร้องโต๊ะพับ
พับ
นี่เปียกไม่ใช่
โต๊ะริมโต๊ะริม
อ่ะอยากร้องเราให้โอกาสอยู่แล้ว
โต๊ะริม
อ่ะถ้าพี่จะร้องพี่มายืนร้องงี้มันธรรมดา
เออ
ต้องมีแบบอะไรหน่อย
ทุกอ่ะมีมีอันโคชกไหม
โอ้โหโคศก เอ็ม ซี เอ็ม ซี
แผ่นเท่าไหร่
นี่มันซีดี เอ็ม ซี แบบว่าเป็นแบบคนแบบประกาศให้พี่ขึ้นอ่ะ
อ๋อที่มันจวดจ้าดจวดจ้าด
เออเชิญคุณขึ้นมาเป็นศิลปินแบบเบอร์เบอร์หนึ่ง
โอ้เยี่ยมเลย
ของเมืองไทย
เอาอย่างนั้นเลย
ไปเลยอ้าวเฮ้ยมามาใครได้หน่อยมาหน่อยประกาศประกาศเขาขึ้นหน่อย
ณแหล่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตอนเขาประกาศพี่อย่ายืนตรงนี้ไม่ได้ยืนนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปแอบไปแอบไปแอบนี่นี่ตรงนี้นี่เอานี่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 ไป
อยู่ในกระสอบพอ
ไม่ใช่งูเหลือมไม่ใช่งูเหลือมอ่ะประกาศ เออ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พอบอกชื่อคุณก็เดินออกมา
รอตรงนี้เลยมายืนรอนี่เลย
นี่มานี่มานี่มานี่ อ่าเดินมาเลย
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ยังมีมิตรที่ยิ่งใหญ่
จะรีบออกเราทำไม เอาตรงนี้ยืนตรงนี้เลยไกลไปเอานี้
ยืนสิอีหยังก็ดอกกระเดียเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เฮ้ยจะไปพูดงั้นดิเราร้องอะไรเราร้องอะไร
โต๊ะโต๊ะละกลางกลางโต๊ะริมโต๊ะริม
ประกาศเลยครับเดี๋ยวเสียเวลาครับเชิญครับ
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ยังมีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้มีความสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เราเราขอเชิญแขกผู้มีเกียรติมาพบและสัมผัสกับนักร้องเสียงกังวานสันขวาน ครับ
โอ้ยถึงมันจะเข้ากับหน้าเขาแต่มันดูไม่สุภาพไง
เฮ้ย
เอาไม่เอา
อย่าขยี้สิ
ไม่เอาไม่เอาเอาตายตายมา
ไม่ได้อะ
นี่นี่ วัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นหน่อย เอฟ ซี วัยรุ่นหน่อย
พบกับเขาเลยครับกับผู้ชายคนนี้ครับที่ว่ามันสุดยอดมากเลยเพื่อเป็น เอฟ ซี ที่รอมาจากความหมายไม่รู้เกณฑ์เคยไปเจอจะมา
เอาให้รู้เรื่อง